วีกดน้ำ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 สองพัน เออไปก่อนเนี่ยนั่งก่อนนะ โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คุณหนูครับตุ๊กตาทุกตัวที่นี่เนี่ยคุณหนูเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ
หนูจะเอาคนนี้ซื้อกลับบ้านด้วย
นี่หนูพี่ไม่ให้ตัวตานะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้าน นี่หนู ดิวหนึ่งล้านนะชื่อหนึ่งตัวนะห้ามลดนะเก็บให้ นี่หนูมาทำงานที่เนี่ยต้องเป็นเด็กดีนะรู้ไหม
ค่ะ
นี่เทน ใครให้นายเอาเด็กมาทำงานด้วยฮะ ปรับเงินหนึ่งพันบาท
มันไม่เห็นมีกฎข้อไหนบอกเลยว่าห้ามเอาเด็กเข้ามาที่ทำงานอีกอย่างเด็กคนเนี้ยเขาก็ไม่ดื้อแล้วก็ไม่สนด้วย น้องนิม น้องนิม เป็นไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
อ้าว นี่มันแจกันเก่าแก่ที่บอสชอบที่สุดนี่ ราคาก็หนึ่งล้านบาทเลยนะ
หนึ่งล้าน
เกิดอะไรขึ้นอะ
<laughs> บอสครับ เทนนะสิครับไม่รู้เอาเด็กที่ไหนมาด้วยเนี่ยดูสิแจกันโบราณแตกหมดเลยอะเรื่องนี้จะจัดการไงดีครับบอส
ซื้อใหม่ก็จบ
ฮะ
แม่คะ
แม่ แม่ นี่ลูกบอสเหรอครับ
น้องนิมคะ หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
พี่เทนเขาพาหนูมาเล่นที่นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องนิมเขาไม่ได้มีความสุขแบบนี้นานมากแล้วอะ ไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อสิ
บอสครับ ดูนี่ก่อนไหมครับ
นายว่างมากนักเหรอ งั้นเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยด้วยนะ
บอสโสดมาตั้งหลายปีเนี่ย ไอ้เทนคิดจะเล่นของสูงโดยเข้าทางคุณหนูเหรอ <laughs> ฝันไป อยากดูแลคุณหนูนักใช่ไหมไอ้เทน <laughs> แค่คุณหนูได้รับบาดเจ็บเนี่ย แกก็เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลยเทน
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะแล้วก็อย่าเล่นซนมากล่ะ
ค่ะ
น้องนิม โอ้ย
คุณหนูครับ เป็นอะไรไหมครับเนี่ย ไอเทนดูแลคุณหนูยังไงเนี่ยฮะ
เออคือว่าฉัน
คุณอะไม่ต้องมาทำเป็นเสแสร้งแล้ว หนูรู้ว่าคุณอะเป็นคนทำ เด็กอนุบาลอะเคยไม่ใช่วิธีแบบนี้เลย
โธ่คุณหนูครับพูดจาไร้สาระโดยไม่มีหลักฐานเนี่ย ไม่ได้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นอะ
แม่ พี่เทนได้รับบาดเจ็บ
คุณ เป็นอะไรมากหรือเปล่าอะ
เจ็บหลังอ่ะ
คุณเจ็บหลังเหรอ มาเดี๋ยวฉันช่วย ระวังนะคุณ
โอ๊ย
อุ๊ย ไหวหรือเปล่าอะ
โอ๊ยพอพอพอโอ๊ย โอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยน้องนิมไว้อะ
พี่เทนคะ หมีตัวนี้หนูให้พี่ค่ะ
เอ้าทำไมมีมงกุฎด้วยอ่ะ
เป็นเจ้าหญิงก็ต้องใส่มงกุฎสิคะ
พี่ก็มีของขวัญให้หนูเหมือนกันค่ะ เป็นแต่
พี่เทนคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีคนเป็นห่วงหนูเหมือนพ่อแม่ แม่คะ หนูอยากให้พี่เทนมาเป็นพ่อหนู
เด็กเขาพูดเล่นนะคุณอย่าคิดจริงนะ
แล้วถ้าฉันเป็นคนพูดล่ะ คุณจะคิดจริงไหม
คุณวิวครับ คุณทักษิณเดินทางมาถึงแล้วครับ
โอเค คืนนี้แน่นอนที่นี่เลยก็ได้นะ ยังไม่หายดีนี่ ฝันดีนะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเทนมันมาพร้อมกับบอสได้วะ
ก็เทนเอาตัวเข้าแลกเพื่อช่วยคุณหนูไว้ขนาดนั้นนะสงสัยบอสเขาคงตกหลุมรักแล้วอยากได้เทนมาเป็นพ่อใหม่คุณหนูมั้ง
ใช่เหรอวะ เฮ้ยเทน ทำไมมึงถึงทำดีกับคุณหนูนิมขนาดนั้นวะ
ก็ต้องทำดีดิวะเพื่อเงินล้านหนึ่งเลยนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นความคิดก่อนหน้านั้นนะตอนเนี้ยฉันเริ่มมาชอบน้องนิมขึ้นมาแล้วจริงๆอะดิ
อืม กูว่านะเว้ยมึงอะชอบแม่เขามากกว่าเว้ย
โอ้มึงก็พูดไปเรื่อยเนาะ
อ่าแบบนี้นี่เอ เข้ามานี่เลย
ทำอะไรของแกวะ
<laughs> บอสครับ บอสกำลังโดนไอเทนหลอกอยู่นะครับผม ที่มันดูแลคุณหนูเนี่ย ทั้งหมดกับเครื่องเงิน ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ผมอัดเสียงไว้หมดแล้ว
ทำไมมึงถึงทำดีกับคุณหนูนิมขนาดนั้นวะ
ก็ต้องทำดีดิวะเพื่อเงินล้านหนึ่งเลยนะเว้ย ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย
ก็ถูกไอคนหน้าเงิน ไม่ต้องพูด เลิกเสแสร้งเป็นคนดีแล้วก็เลิกใช้คุณหนูเพื่อหลอกบอสได้แล้ว
นี่ นายเคยคิดบ้างไหมอะ ว่าเงินที่คุณหนูใช้เนี่ย เป็นเงินของใคร น้องนิมขา นี่เงินหนึ่งล้านบาท น้องนิมช่วยอะไรแม่เรื่องหนึ่งสิ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้าน
ฉันชอบเทนน่ะไม่ใช่เพราะว่าเขาดีต่อน้องนิมนะ แต่ว่าฉันเนี่ยชอบเขาที่เป็นเทนเทนที่ฉันแอบปลื้มมานานแล้วอะ
อ๋อ ฉันก็ว่าแล้วฉันคุ้นหน้าเธอที่ไหน ชมวิว เด็กบริหารอินเตอร์นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ นี่ นายคิดร้ายต่อพวกของฉัน
ฮะ
เพื่อนร่วมงาน
อ่า
นายทำให้เทนต้องเจ็บ นายถูกไล่ออก
เออไม่นะบอสบอสครับเดี๋ยวก่อนเลยคือคือผมบอสบอสสายเปย์เหรอครับบอสอิจฉาเทนจังเลยเว้ย
ถามลูกเพิ่มอีกคนไหม